ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันรองกรรณิกา ซาหยอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ได้รับมอบหมายจากท่านดร.ชาญกฤษ น้ำใจดี ท่านผอ.เขต ให้ออกมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนห้องเรียนคุณภาพ พร้อมด้วยกับท่านสน.ปูนะคะ ท่านสน.ปู ซึ่งเป็นสน.ประจำพื้นที่ วันนี้ได้มีโอกาสลงที่โรงเรียนบ้านคำจั่นนะคะ โดยมีท่านผอ.จุฑามาศ สวงฤดี พร้อมด้วยคุณครูนะคะ ในวันนี้ให้การต้อนรับอย่างดียิ่ง ท่านประธานกลุ่มนะคะ ท่านผอ.กิตตินะคะ ท่านก็ให้การต้อนรับอย่างดียิ่งเช่นเดียวกัน ในการลงพื้นที่วันนี้ก็คือการตรวจเยี่ยมห้องเรียนคุณภาพตามนโยบายของท่านผอ.เขตนั่นเองนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คืออยากเห็นห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนคุณภาพ พัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของคุณครู แล้วก็ผลผลิตและผลลัพธ์ก็คือตัวนักเรียนนะคะ ให้มีประสิทธิภาพ ให้มีสมรรถนะอย่างดีเยี่ยม วันนี้ได้นิเทศได้ ประเมินคุณครูดวงฤดีนะคะ ประสมศรี ซึ่งเป็นครูประจำชั้นป.4 เอกวิทยาศาสตร์ ก็ชื่นชมคุณครูมีความตั้งใจนะคะ ที่จะ จัดกระบวนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ลงสู่ผู้เรียนได้อย่างแท้จริง และได้มีโอกาสนะคะ ไปที่ห้องเรียนอนุบาล เห็นความน่ารักนะคะ แววตาอันสดชื่น กิจกรรมที่คุณครูอนุบาลนั้นได้พัฒนาเด็กปฐมวัยให้มี พัฒนาการที่สมวัยแล้วก็ชื่นชมท่านผอ.ค่ะ ให้ความสำคัญ และอีกห้องหนึ่งคือห้องป.1 นะคะ ห้องป.1 เด็ก 9 คนก็น่ารักมากนะคะ มีการโต้ตอบนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณครู ก็ต้องขอชื่นชมที่ท่านผอ.โรงเรียนนะคะ ได้นำนโยบายของท่านผอ.เขตลงไปสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างแท้จริง ขอชื่นชมและขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ